เสื่อกกจันทบูรจังหวัดจันทบุรี หัตถกรรมเรียบง่ายที่สานต่อจากรากดินสู่ผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ แต่ละผืนมีทั้งภูมิปัญญา ความอดทน และความงามที่เติบโตมาพร้อมชุมชนริมน้ำ ถูกสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดจันทบุรี เสื่อกกจันทบูรจึงไม่ใช่แค่ของใช้ แต่คือชีวิตและความภาคภูมิใจที่สัมผัสได้จริง กกจันทบูรมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากกกทั่วไป เพราะเติบโตในพื้นที่น้ำกร่อยและดินเปรี้ยว เส้นใยกกที่ได้จะหนาและเหนียว ทำให้เสื่อที่ทอออกมามีความแข็งแรงทนทาน ไม่ขึ้นรา และมีความสวยงาม มันวาว จนกลายเป็นจุดเด่นของเสื่อกกจันทบูรที่ไม่เหมือนใคร กระบวนการทอเสื่อกกเริ่มต้นจากการเลือกกกที่ดีจากธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติทนทานและยืดหยุ่น หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว กกจะถูกตากให้แห้ง ก่อนจะนำมาขัดและตัดให้เป็นเส้นเล็กๆ ที่ได้รูปทรงสม่ำเสมอ การทอเสื่อจะใช้วิธีการทอด้วยมือ ที่ต้องใช้ทักษะและความแม่นยำในการจับเส้นกก เพื่อให้เกิดลวดลายที่ลงตัว และไม่ยืดหยุ่นมากเกินไป ช่างทอเสื่อต้องใช้เวลาในการทำแต่ละผืนให้เสร็จสมบูรณ์ โดยระยะเวลาในการทอแต่ละผืนนั้นขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่ทอ สี และลวดลาย เสน่ห์ของเสื่อกกจันทบูรที่โดดเด่นคือความคงทน ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้งานมาอย่างยาวนาน เสื่อกกเมืองจันทร์บางผืนสามารถใช้ได้นานถึง ยี่สิบ ปีโดยไม่ขาด
เสน่ห์ของเสื่อกกเมืองจันทร์ก็คือหนึ่งเลยความคงทนนะคะเราก็ได้คำยืนยันแล้วก็มีจากกระเป๋าของเราใบนึงที่เก้าสิบปีแล้วยังไม่ขาด นะคะตั้งแต่คุณแม่เขาก็ไปเรียนกับคนยวนเนาะแล้วก็หัดทำกระเป๋าซึ่งเขาเรียกว่ากระเป๋าเจ๊กุยกระเป๋าใบนั้น แล้วก็อยู่มาจนป่านนี้เก้าสิบปีแล้ว ยังไม่ยังไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นก็มันก็ยืนยันได้ว่ากกบ้านเราเนี่ยมันเหนียว มันเส้นกกมันเหนียวเพราะว่ามันเป็นน้ำกร่อย พื้นที่มันจะเป็นน้ำเค็มล้อมรอบหมู่บ้านเราอะ เราเหมือนถ้าเราไปซื้อกกเพื่อนบ้านเหมือนเขาน้อย หนองคันอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกันเขาก็มีน้ำเค็มเหมือนกันมันก็จะทำให้เส้นกกเหนียวเหมือนกัน มันจะได้กกคุณภาพแล้วอย่างก็ฝีมือการทอก็คือเราจะเน้นความละเอียดสีที่ย้อมเราก็ต้องใช้สีอย่างดีแล้วเราพอย้อมเสร็จเราต้องล้างนะคะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปตากให้แห้ง แล้วเขาจะไม่ลอก สีก็คือคงทน แล้วก็เส้นยืนเป็นปอตัวเนี้ยจะไม่มีที่ไหนจะมีเสือเมืองจันทร์อย่างเดียวนะคะเพราะเราไม่ใช้วัตถุที่เป็นพลาสติกเลย มันจะมีเป็นธรรมชาติหมด คือเสน่ห์ของเสือจันทร์
แม้สิ่งที่กลุ่มสตรีทอเสื่อกกบ้านเสม็ดงามกำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ คือคนที่ทอเสื่อส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุ ทำให้จำนวนคนที่ทอเสื่อไม่เพียงพอกับความต้องการผลผลิต พร้อมเสนอแนวทางสำคัญของการปลูกฝังแนวคิดเรื่องเสื่อกกจันทบูรณ์ให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ภาคบังคับในโรงเรียน โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรี แหล่งเรียนรู้การทอเสื่อกกของนักเรียนที่สนใจงานหัตถกรรม ผ่านชั่วโมงชุมนุมหัตถกรรมพื้นบ้านเสื่อจันทบูรณ์ ที่จะมีนักเรียนเข้ามารู้จักกระบวนการทอเสื่อในทุกขั้นตอน รวมถึงยังมีส่วนร่วมในการออกแบบลวดลายที่ต้องการ ก่อนนำมาตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นกระเป๋าถือหลากหลายรูปแบบ กล่องใส่กระดาษทิชชู่เป็นต้น เด็กๆที่เข้ามาชุมนุมบอกตรงกันว่า การทอเสื่อกกเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทน ใช้สมาธิ ใช้ความตั้งใจอย่างมาก แต่เมื่อได้ชิ้นงานออกมาแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทอ
ในการทำนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบ แล้วก็การทอวิธีการต่างๆ การย้อมสีกก การจักกก การทอ การทำลายให้มันสวยงามอะค่ะ แล้วก็ การทอเนี่ยเราได้เรียนรู้ถึงความพอเพียงว่าการใช้กกเนี่ยเราควรใช้เท่าไหร่ถึงจะพอสำหรับหนึ่งผืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ได้สมาธิด้วยค่ะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ทำเองด้วย คือทอเสื่อก็จะมีแค่หงายฟืมแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงไปตรงกลางเลย แล้วก็ใส่เส้นกกแล้วก็ออกมาแล้วก็ตัดกระทบค่ะ แล้วก็พอเสร็จก็แค่คว่ำฟืมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช่ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆจนถึงเต็มผืนเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีของยกดอกยกลายเนี่ยก็จะยากขึ้นมาระดับหนึ่งด้วยค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะ
นอกจากการนำเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้การทอกกแล้ว เสื่อกกจันทบูรได้รับการต่อยอดให้ก้าวทันยุคสมัยผ่านแบรนด์กอกก โดยคุณอิสระชูภักดีผู้ก่อตั้งที่มีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในคุณค่าของเสื่อกกว่ามีศักยภาพมากกว่าการเป็นเพียงของใช้ในครัวเรือน และมองว่าการออกแบบให้เสื่อกกมีดีไซน์ร่วมสมัย จะช่วยให้ผลิตภัณฑ์เข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันยังรักษาเอกลักษณ์และฝีมือช่างท้องถิ่นไว้อย่างกลมกลืน พร้อมกับการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเสื่อแต่ละผืนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวทำนะครับมันเป็นการส่งต่อในหลายๆขั้นตอนแล้วก็เป็นการ ทำให้ ชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำงานขึ้นมาซึ่งอิดมองว่า มันไม่ใช่แค่เสื่อมันคือการรวมกลุ่มกันมันคือคนที่มีใจรักในการที่ทำอาชีพเสื่อจันทบูรแล้วก็มารวมกันแล้วก็ช่วยกันทำให้มันเป็นเสื่อหนึ่งผืน ภาพลักษณ์ของเสื่อจันทบูรน่ะ มันเปลี่ยนไปเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ยังไงมันก็ยังคงต้องอยู่อะครับมันอยู่ต่อไปเดี๋ยวมันจะอยู่ในในลักษณะของอยู่แบบเรียบๆหรือเปล่า แต่พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบเฮ้ยคนเห็นความสำคัญมากขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้า มันมีการ สนับสนุนจากในหลายๆภาคส่วน แล้วมันยิ่งทำให้เพิ่มทั้งวัตถุดิบหรือเพิ่มทั้งกำลังคนมากขึ้นเนี่ย มันจะไปต่อใน part อื่นๆได้มากขึ้นซึ่งอินมองว่ามันจะมากกว่าการที่เราทำอยู่ณวันนี้ด้วยซ้ำ
เสื่อกกทุกผืนล้วนมีเรื่องราวของผู้คนมากมายที่มาร่วมกันถักทอ ตั้งแต่การปลูกกก ทอ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ และเมื่อทุกบทบาทเหล่านี้ถักทอเข้าด้วยกัน ก็จะมีส่วนช่วยทำให้เสื่อกกจันทบูรอยู่ได้ ด้วยความยั่งยืนอย่างแท้จริง